สวัสดีครับ สวัสดี FC นันทวันทุกท่านและสวัสดี FC ช่องเสือร้ายทุกคนนะครับ วันนี้อยู่โกดังเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะพามาชมทีมงาน ทำงานอีกเช่นเคยนะครับ ติดตามชมนะครับว่า ทีมงานจะทำอะไรครับผมไปเลยจะพาไปชมครับสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บตู้ก่อนนะครับ เราจะมาเก็บตู้นะครับ วันนี้ จะจัดเก็บเรียงไว้นู้นนะครับ แล้วก็ จะเอาผ้าคลุมนะครับ ด้านตู้เบสเราทาเสร็จหมดแล้วครับ เสียงกลางเราก็ทาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม นี่ครับ วันนี้เราจะมาจัดเก็บนะครับ นี่ครับ จะมาเรียงไว้นี้นะครับ ยังไงถ้า ฝนฟ้า เป็นใจก็วันนี้ก็จะเช็คเสียงกลางนะครับ ก็จะเช็คเสียงกลางแล้วก็ ประกอบนะครับ ประกอบตะแกรง เข้าไปนะครับผม ว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับ โอเคครับผมติดตามครับ ครับ มาแล้วแบกเลย ครับทีมงานกำลังจัดเก็บตู้นะครับทาของเราส่วนทาสีเรา ทาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ใบที่สองแล้วครับ ครับ ได้ใบที่สองแล้ว เหลืออีกเยอะพอสมควรนะครับ เหยียบเล็บตีนกันเด้อนี่เด้อ
ไม่ทันแล้วเหยียบแล้ว
โอเคครับวันนี้เรามาจัดเก็บตู้นะครับ เพื่อ จะได้เอาผ้าใบมาคลุมนะครับ หน้านี้หน้าฝนเราต้องเก็บจัดเก็บให้ดีนะครับผม นะครับ ทีมงานวันนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ เราจะเช็คเสียงกลางแล้วก็ประกอบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านเสียงกลางเราก็คุมไว้นี้นะครับ ยังไงจะ ไม่รู้จะได้ เช็คเสียงกลางแล้วครับ จะได้ประกอบนะครับเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ รอประกอบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีมงาน ยกตู้กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราเก็บตู้เบสนะครับทาสีอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม มาชมกันเลย ออกแรงหน่อย จะเก็บตู้นะครับ
แรงเหลือ
คงจะแรงเหลือๆอยากออกงานเต็มที่แล้วใช่ไหมนี่
ๆใช่ ไม่มีเงินแล้ว
สักได้กล่าวไว้อยากฟิตมากครับร่างกายตอนนี้ไม่ใช่ฟิต ธรรมดานะครับฟิตฟิต <laughs> โอเคครับติดตามครับผมมาแล้วยกเลยนะครับ จัดเก็บเพื่อเอาผ้าคลุมนะครับ ตอนนี้เราจัดเรียงไว้นี่นะครับเราเอา เหล็กรองนะครับเหล็กรองไว้อยู่นะครับ ไม่โดนดินแน่นอนครับทาสีเสร็จเรียบร้อย มีข้างละ20ใบนะครับเรามีข้างละ20ใบ ที่ทำใหม่พี่รุธยังไม่เอามานะครับอีก8ใบน่าพี่รุธน่าจะทำอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านแกไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะครับ มีเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ส่วน12ล้อเรา เพิ่มเติมเป็นข้างละ24ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะของ12ล้อ เพิ่มไปอีกข้างละ4ครับ ข้างละ4รวมแล้วเป็นทั้งหมด8นะครับเพิ่มตู้เบสนะครับ ถ้าออกงานน่าจะใครจะได้ข้างละ24เป็นงานแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ได้ฟังแน่นอนนะครับข้างละ24ใบนะครับ ตอนนี้เรา จัดเก็บก่อนนะครับผมติดตามครับ เหลืออีก10ใบนะครับ จัดวางเป็น2ชั้นนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เรามี20ใบนะครับเหลืออีก8ใบอยู่บ้านพี่รุธเรากำลังจัดทำอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเอามาตอนไหนนะครับ อยากเห็นเหมือนกันนะครับตู้ใหม่ โอเคครับ มาแล้วแบกเลย ผมนอนอยู่นันทวันเป็นคืนที่2นะครับ รออยู่ถ่ายคลิปนี่แหละครับให้ FC นันทวันได้ชมนะครับความเคลื่อนไหวนะครับซ่อมบำรุงนะครับ ตอนนี้เราปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับของหน่วย12ของหน่วย12ล้อนะครับผม ตอนนี้เราทาเสร็จหมดแล้วนะครับรอยกนะครับรอยกจัดเก็บแล้วก็เอาผ้าคลุมนะครับ โอ้ตาอึ้งถอดเสื้อโชว์นะครับ โชว์เลยตาอึ้งวันนี้พาตาอึ้งมา ช่วยงานนันทวันนะครับ โอเคครับติดตามกันชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจัดวางตรงนี้นะครับจะได้เอาผ้าใบคลุมนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือ1ใบกำลังยก1ใบที่กำลังยกเหลือ2 3 4 5 6 7 7ใบนะครับผม ถ้าแดดออกวันนี้ก็น่าจะได้เช็คเสียงกลางด้วยครับเช็คกับประกอบนะครับผม
รอพี่รุธอีก แกบอกว่าบ้านแกยังกับ ฟ้ารั่ว
โอเคครับผมติดตามชมครับผมมาครับ มาแล้วใบสุดท้ายแล้วครับ เราจัดเก็บ เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นใบสุดท้ายแล้วครับ ครับทีมงานเรา จัดเก็บเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาผ้าใบมาคลุมนะครับวันนี้นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เสร็จแล้วครับผม เยี่ยมเยี่ยมที่เยี่ยม แก้ว ผ้าใบ
ขนาดนั้น
โอเคครับผมติดตามครับ เสียงกลางคุมเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ ตู้เบสนะครับ ผ้าใบอยู่นี่นะครับ เราจะรอคลุมนะครับ พี่แปะบอกว่าเดี๋ยวให้มันตากแดดไว้ก่อนนะครับตากแดดให้แห้งให้ แห้งกว่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุมนะครับผม โอเคครับผมติดตามครับเอ้าได้อะไรนี่ไปไหนมา จะไปตัดหญ้ามาครับผมโอเคครับติดตามครับครับตอนนี้เรากำลังจะคลุมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะคลุมนะครับ แห้งแล้วเดี๋ยวฝนจะตกลงมาอีกครับผม คลุมไว้ตรงนี้แหละครับ คลุมไว้แล้วครับเสร็จแล้วนะครับส่วนด้านตู้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะครับ ฝนลงเม็ดปล่อยๆมืดมาแล้วครับ โอเคครับผมติดตามครับ
เอ๊ะเหมือนอะไรวะ
<laughs> ยังไง
เหมือนไหน
มีทาสีเสร็จแล้วนะครับตู้เบสนะครับ รอเอาขึ้นรถนะครับ เตรียมออกงานได้เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวฝนจะเปียกนะครับ หลังจากที่เราทาสีเสร็จนะครับผม ตอนนี้กำลังคลุม ผ้าใบไว้นะครับ โอเคครับ ระบายอะไร
ระบาย เข้าตู้หน่อยยัง
ครับ เสร็จแล้วครับผม โอเคครับ
เสียงกลางมาได้เฮ็ดแล้ว
เสียงกลางยังไม่ได้ทำนะครับฝนตกนะครับต้องรอพี่รุธเข้ามาอีกครับ ครับเสียงกลางเราอยู่นี่นะครับ ยังไม่ได้ประกอบเลยครับนี่ครับ รอประกอบรอพี่รุธด้วยวันนี้ฝนตกนะครับ โอเคครับผมครับจะให้ดูบรรยากาศนะครับพอเก็บของเสร็จ ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยครับนู่น บรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยครับผม ตอนนี้ฝนตกแล้วครับผมเก็บของเสร็จพอดีครับผม โอเคครับผมตามครับ ครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าทีมงานเขาจะทำอะไรนะครับผม โปรดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องเสือลายลาซานบ้างนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับไปแล้ว